The Gardener คนรักสวนรายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักและก็รักสวนมากยิ่งขึ้น และแล้วนะครับในที่สุดภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบเลยโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับที่สวนของจิมมี่สวนนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าขาดนี่เลย Key Person ของเรานะครับที่มายุรีการ์เด้นเดี๋ยวไปพบเขาทั้งสองคนกันครับ น้องแชมป์น้องแฮมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แชมป์กับแฮมแห่งมายุรีการ์เด้นนะครับโจทย์ที่ได้มายากไหมเอาจริง
ยิ่งเล็กยิ่งยากค่ะ
ยิ่งเล็กยิ่งยากนะครับ
ใช่เพราะว่าทำน้อยก็จะน้อยเกินไป อ่ะมันต้องให้ดูมีมิติ
ครับ เราแบ่งโซนทั้งหมดเป็นกี่โซนครับตอนนี้
แบ่งทั้งหมดเป็น3ฟังก์ชันครับ
เราก็จะมีหน้าบ้านนะครับมีข้างบ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็มีหลังบ้านถูกไหมเรามาพูดถึงการออกแบบดีไซน์ก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ โอเคครับ
นะครับออกแบบยังไงดีไซน์ยังไงถามน้องแฮมดีกว่า
คือคอนเซปต์ English Garden for Modern Living ก็คือ English Garden สำหรับคนเมืองที่ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สันทนาการของครอบครัว ครอบครัวได้อยู่บ้านกันมากขึ้น ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันมากขึ้นเราก็จะมีแผ่นพื้นพวกอิฐต่างๆ แผ่นพื้นทางเดินต่างๆอะไรเงี้ย
แล้วก็มีก๊อกน้ำปะ
แล้วก็เรามีก๊อก
ใช่ครับ
มีก๊อกน้ำด้วยเราเริ่มจากพันไม้ก่อนดีกว่าว่าเราเลือกพันไม้อะไรให้เหมาะสม
น้ำด้วยใช่ ใช่ ค่ะพันไม้ที่เราเลือกเราจะเลือกเป็นพันไม้ที่มีรูปทรงแบบสมมาตรก็คือเป็นเหลี่ยมเป็นกลมเราเลือกใช้สนก็คือสนก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความแบบเป็นสวนสไตล์ยุโรป
สนมังกรสนบลู
ใช่มีสนมังกรสนบลูแล้วก็พุ่มกลมๆนี่เป็นนีออนค่ะ
นีออนนะครับดอกไม้ใช้ดอกอะไรครับ
ก็เอาแวร์วิเชียนแหละครับ Forget Me Not นั่นแหละครับมาแซม
อ๋อ
ครับมาตัดคือ mood tone ตรงนี้ผมอยากให้เป็นเขียวขาวม่วง
ฟ้า
ฟ้าอยู่โทนนี้ครับใน mood tone ในกลุ่มนี้
แล้วเรามีต้นเหมือนกับประธานเล็กๆไหม
ใช่ครับในกลุ่ม
จ้าเล็กๆ
รองประธานไหมต้นอะไรครับ
นี้ พุทธเศรษฐีสยามครับผม
พุทธเศรษฐีสยามทำไมถึงเลือกเป็นพุทธเศรษฐีสยาม
ก็เขามีดอกสีขาวด้วยเราอยากได้โทนอยู่ใน
ดอกสีขาวแล้วก็
mood tone ที่เราคุมไว้
ฟอร์มของเขายังมีความเป็นพุ่มกลม
มันกลม ใช่ครับ
ก็ยังสมมาตรอยู่
ใช่ครับ
แต่อยากจะบอกว่าทั้งหมดที่น้องเลือกนะครับพันไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นพันไม้ที่ดูแลน้อยเราพูดถึงพันไม้กันไปแล้วนะครับต่อไปเราจะพูดถึงการเลือก วัสดุที่ใช้กันบ้างดี
ค่ะ
ครับผม
กว่าเนาะ hardscape นะครับส่วนใหญ่จะเป็น hardscape เพราะว่า สนามหญ้า
ดูแลเยอะการดูใช่
ไม่ไหว
ครับแสงตรงนี้ค่อนข้างน้อย
ไม่ไหว
ตรงนี้ออกแบบให้เป็นยังไงครับ
พื้นที่เดิมมันจะแฟลตมากครับพี่โจเราก็เลย จะทำยังไงให้มันเกิดมิติเราก็เลยสร้างมิติโดยการ แบ่งส่วน
ยกระดับพื้น
จากแฟลตยกระดับขึ้นมาทำ step ขึ้นมาเราคุมโทนตรงนี้ให้มันเป็นไปทางโทนสีเข้มครับสีดำ
คือวัสดุที่น้องเลือกใช้แล้วก็ step ในการออกแบบเนี่ยหนึ่งก็คือ ออกแบบให้เป็นทรงโค้งด้วย landscape เป็นทรงโค้งเพราะฉะนั้นหนึ่งน้ำก็จะไม่ขังละแล้วเขาก็จะมีมิติแม้กระทั่งพื้นด้านล่างนะครับน้องเขายังให้รายละเอียดขนาดนี้พื้นด้านบนพอเป็นหินแกรนิตถูกไหมเราใช้หินแกรนิตแบบ
ใช่ค่ะ
cobble ใช่ไหมที่เป็นแผ่นถูกไหม
ใช่ครับ cobblestone ครับ
นี่คือเสน่ห์ของเขา texture คือเขาจะไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
แล้วทำยังไงต่อล่ะ
เราใช้วิธีตอกโดยการวางไม้เป็นไม้แผ่นยาวๆค่ะเราวางไม้เสร็จแล้วตอกไล่มันจะเสมอเท่ากันทั้งหมดค่ะแล้วมันจะแน่น
เรียกได้ว่าครบสูตรเลยแล้วระหว่างร่องเราโรยอะไรครับ
เราใช้น้ำยาประสานทรายครับมันเหมือนจะเป็นกาวซึ่งจะให้พวกกรวดคัดที่เราใส่นะครับมันยึด
ครับ ไม่ดิ้นออก
ติดในร่องใช่ครับไม่ติดตามเท้าเวลาเราเดินครับผม
ไม่ดิ้นออก ครับ ยังทาเคลือบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กันลื่นนะครับแล้วก็กันตะไคร่น้ำอีกนะครับอันนี้ก็คือโซนของหน้าบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อครับ
ไปฟังก์ชันที่ 2 ครับ
ด้านข้างค่ะ
ฟังก์ชันที่2นะก็คือข้างบ้าน ไป อันนี้เราก็มาส่วนของข้างบ้านละความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
7 เมตรค่ะ
7 เมตรแล้วกว้างเท่าไหร่
กว้างประมาณ 1.5 ค่ะ
อธิบายเลยอธิบายเลย
ก็ตรงนี้เราจะใช้ขอบขั้นนะครับกั้นขอบมาก่อนแล้วเราก็ใช้แผ่นพื้นเวนโชล่าจาก RCM เหมือนกัน
เราเลยใช้พื้นสีอ่อนแล้วเราใช้การวางแบบข้าวหลามตัดเพื่อให้พื้นมันดูกว้าง
และที่สำคัญนะครับวัสดุที่เลือกใช้เนี่ย ทำความสะอาดได้ง่าย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สะอาด
เราลงหญ้าเทียมเพราะว่ายังอยากให้พื้นที่มันมีสีเขียว
คือเราใช้เพราะว่าเราอยากทอนความแข็งของแผ่
อ๋อ
นพื้นแล้วก็ขอบคันครับใช่
อ่าฮะอ๋อ
เราตอกลงไปในทรายก่อนเราปรับพื้นทรายแล้วเราตอกลงไปเราก็ใช้ตะปูยึดเป็นจุดๆแอบไว้
ยึดเป็นจุดๆไว้ โซนที่3ขึ้น step มา
ครับผม
ว้าว เป็นยังไงบ้างครับ concept ตรงนี้
อันนี้คือเราใช้ไม้ตะเคียนครับแล้วเราก็เลยทาสีดำครับให้มันดู modern ขึ้นมาการวางของเราเราวางให้มันดูมีดีไซน์เหมือนมีกราฟิกบ้างมีกราฟของมันแบบขึ้นลง
ครับ กรวดทะเลนี่เรา ได้มาจากไหนฮะ
กรวดทะเลก็ที่ RCM เหมือนกันครับผม
ที่ RCM 88 เนี่ยเหรอแปลว่าเขามีทุกอันเลย
ที่เราใช้ ใช่ครับมีเยอะครับมีกรวดหลายสี
หินกรวดทราย ถ้าเราได้ซัพพลายเออร์ดีๆที่เขามีหมดเลยเราก็ไม่ต้องไปตะเวน
ใช่ครับพี่โจ
ใช่ค่ะก็ครบที่เดียว
ถ้าครบที่เดียวแล้วบริการก็มาส่งเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับถึงหน้างานตลอด
ใช่
ถึงหน้างานเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งว่าทำไมนักจัดสวนดีๆนะครับที่
ใช่ครับ
ออกแบบจัดสวนแล้วก็ลงมือทำมือสวนเนี่ยต้องเลือกซัพพลายเออร์ที่ดีด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงพันไม้กันบ้างดีกว่าส่วนไซของเราตอนนี้ก็ยังเป็นไซที่ล้อมรอบตรงนี้ทำให้เราเป็น Secret Garden
ใช่
แล้วไซตรงนี้นะครับต่อไปภายภาคหน้าเขาก็จะช่วยลดทอนเสียงด้วย
ใช่สิ่งที่สำคัญของงานคือเรามีซัพพลายเออร์ที่ดีทำให้งานเราเสร็จได้อย่างรวดเร็วมีวัสดุให้เราเลือกใช้มากมายแถมยังราคากันเองการจัดส่งรวดเร็วมากสั่งวันนี้ได้สั่งปุ๊บได้ปั๊บจัดส่งถึงที่
ใช่ครับ
ทุกงานที่หนูทำความรู้สึกของหนูคือทำทุกงานเหมือนบ้านตัวเอง
จริงๆเราใส่ใจทุกรายละเอียดเพราะว่าคนที่อยู่คือเขาจะอยู่กับมันไปอีกนานนะครับ
เนี่ยก็จะขอขอบคุณนะครับมายุรีการ์เด้นนะครับน้องแชมป์น้องแฮมนะคุณแม่ด้วย นะครับอยากจะบอกว่าเก่งทั้งบ้านจริงๆเลยนะครับแล้วก็สานฝันให้บ้านของจิมมี่ซึ่งมีบ้านอยู่ในโรงงานที่มีเสียงดังอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ออกมาเป็นแบบเป็น Secret Garden เป็น English Garden สไตล์ Modern Living ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงๆเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ